สวัสดีค่ะ ร้านชิตอะไหล่ยนต์ชลบุรีค่ะ ร้านเราอยู่ที่ดอนหัวฬ่ออมตะนครชลบุรีนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาดูนี่เลย ชุดแปลงหน้า จี อาร์ ค่ะ นี่สัญลักษณ์ จี อาร์ โดดเด่นแบบนี้เลยจ้า เท่ๆไปเลย คันนี้นะคะลูกค้าเลือกเป็นแบบไฟธรรมดานะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากเลือกเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์ก็ได้นะคะ คันนี้เป็นสีขาวค่ะ หน้าเดิมเป็นตัวล็อกโค มาแปลงเป็น จี อาร์ สองพันยี่สิบเอ็ด จ้า หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ทักสอบถามมาที่ร้านได้เลย ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สอง แปด เจ็ด หก หก ห้า สาม ค่ะ หรือจะทักมาที่เพจก็ได้ ชิตอะไหล่ยนต์ชลบุรี ร้านเราอยู่ที่ดอนหัวฬ่ออมตะนครชลบุรีนะคะ ทักมาสอบถามราคาก่อนก็ได้ค่ะ พร้อมตอนไหนค่อยเข้ามาจัดความหล่อได้ตลอดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ